สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้มารีมานำเสนอเรื่องดาหลานะคะ ดาหลาสีขาวพอดีมี FC ท่านหนึ่งท่านทักเข้ามา บอกว่าคุณมารีผมอยากได้มากเลยเนาะ ก็เลยที่แรกว่าจะไม่ขุดแหละ แต่ทีนี้ว่ามันขุดยากที่ไม่อยากขุดก็คือมันขุดยากนั่นแหละ แต่ทีนี้มารีได้ขุดได้แล้วทั้งหมด3เง่า4เง่านะคะ3เง่า4เง่านะคะเดี๋ยวจะพาไปชมเง่าที่มารีขุดเนาะ คือที่อยากขุดด้วยก็คืออย่างนี้ค่ะ เขาเบียดต้น เลมอนนะคะเขาเบียดต้นเลมอนตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ย คือต้นเขาเอ็นไปหาต้นเลมอนแล้วก็ต้นลาวาตรงนี้นะคะก็เลยต้องเอาออก เดี๋ยวก็จะเอาออกตรงถึงโซนเนี้ยนะคะ น่าจะได้หลายเง่าอยู่นะคะท่านไหนอยากได้นะคะท่านไหนอยากได้อย่างเช่นเง่าเนี้ย นะคะ เง่านี้ทั้งหมดมีอย่างเงี้ยค่ะ มีอย่างเงี้ยอันนี้ยังเราไม่ได้ล้างนะ แต่ถ้าล้างก็จะขาวสวย แต่ก็ไม่อยากล้างนะเพราะว่าเอาไปอย่างนี้เลยมันจะรอดกว่าไหมหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะ4ต้น5หน่อ5กับหน่อ6หน่อใหม่เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะขายอยู่490รวมส่งนะคะ490รวมส่งเง่านี้นะคะ เง่าที่1นะคะ แล้วเง่าที่2เง่าที่2เนี่ยนะคะ เง่าที่2นี่250นะคะเง่าที่2นี่เดี๋ยวให้ท่านที่รับเข้ามา เอา250อ่ะ250 250นี่ไม่รวมส่งนะคะ ต้นนี้มีอยู่3ต้นแล้วก็หน่อใหม่ก็มาแล้วนะคะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดดีนะคะเพราะว่าเพิ่งขุดออกมาแล้วก็เลยจะลงคลิปก่อน นะคะ หน่อเก่าส่วนมากเขาจะเป็นอย่างเงี้ยโรยออกไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเหมือนข่านะคะ เง่านี้ก็อยู่ที่390รวมส่งนะคะเง่าที่3นะคะ390รวมส่งต้นใหม่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ไอ้ต้นเก่า <laughs> โอ้ยผิดปุดผิดถูกขนาด ต้นเก่าเขาก็จะโรยประมาณเนี้ยนะคะ350ไป390อันนี้ก็390นะคะเง่าที่4นะคะ เง่าที่4นะคะ390นะคะยังไม่ทำความสะอาดนะพอดีจะรีบลงคลิปว่าท่านไหนอยากได้ ก็ทักมานะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวมารีขอขุดต่อเนาะ ขอขุดต่อนะคะ หน่อที่1เง่าที่1นะคะ เง่าที่2เง่าที่3เง่าที่4นะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ